เป็นยังไงพี่บุ้งกี๋ ฮะ ไปไหนลูก ไปไหน ไม่เต่าตอ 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 ตังตัง ไปเล่นเปื้อนมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย จะพูดให้ฟังเมื่อคืนฝนตก ฝนตกแรงด้วย ฟ้าร้อง พี่บุ้งกี๋แบบเฮ้ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย อย่าว่าแต่พี่บุ้งกี๋เลย คนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะว่าพี่บุ้งกี๋กลัวมาก ตัวก็สั่นดุกดิกดุกดิกดุกดิก <laughs> พี่บุ้งกี๋ ใครทำให้แม่ต้องเปิดไฟนอน โถไก่ ต้องเปิดไฟนอนเพราะว่าพี่บุ้งกี๋กลัวแสงด้วย แสงฟ้า ถ้าปิดไฟแล้วเห็นฟ้าชัดเจน พี่บุ้งกี๋นอนไม่ได้เลยเดินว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 น แม่อัดคลิปไว้ด้วยนะเมื่อกี้ ตอนที่พี่บุ้งกี๋ นอนอยู่อ่ะ แต่ที่พี่บุ้งกี๋กลัวกลัวกึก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  เอ็นดูลูกแม่จังเลย ไปดูพี่บุ้งกี๋ดีกว่านะ เมื่อคืนเนี่ยเป็นยังไง ไป ได้ยินแค่เสียงฝนบุ้งกี๋ก็จะอยู่ไม่ไหวอยู่แล้ว บุ้งกี๋มอง
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเตียงโดดแล้ว
อันนี้น่าจะไม่นั่งนะเนี่ย น่าจะยืนตลอด เห็นไหมยืน แล้วก็อยากจะขึ้นเตียง เพราะว่าคนอยู่บนเตียง โอ้ลูกแม่
ว่าไงบุ้งกี๋ หนูกลัวฝนเหรอลูกฮะพี่บุ้งกี๋ อย่าโดดขึ้นเตียงนะลูกนะ โดดขึ้นมาบนเตียงเหมือนวันนั้นไม่ได้นะ ไม่ต้องกลัวค่ะ พี่บุ้งกี๋ พี่บุ้งกี๋
นอนไม่ได้ค่ะ บุ้งกี๋นอนไม่ได้ต้องปูที่นอนปิกนิกนอนเป็นเพื่อนบุ้งกี๋ข้างล่างนะ พี่บุ้งกี๋กลัว ปิดไฟแล้วนอนไม่ได้เลยปิดไฟแล้วจะขึ้นเตียงอย่างเดียวเลย นอนไม่ลงเลย คืนนี้ยาวๆจ้าฝนตก พี่บุ้งกี๋กลัว
หลังจากนี้แป๊บหนึ่งเราก็ขึ้นนอนบนเตียงนะเพื่อนๆ สักพักบุ้งกี๋โดดขึ้นตาม พี่บุ้งกี๋นอนไม่ได้เลยมองไปมองมา ไม่รู้ว่ามองอะไรมองตามแสงหรือเปล่าที่แบบ พอมีฟ้าแลบมาก็มองหรือว่ามองอะไร อยู่กันด้วยกันเลยคืนนี้ ไปไปมามาได้เปิดไฟนอนจ้ะ พอเปิดไฟนอนแล้วพี่บุ้งกี๋ก็คือเปิดไฟนอนแล้วช่วงแรกๆก็ต้องจับตัวเขาตลอด แล้วพอโอเคก็ หลับยาวถึงเช้าจ้ะ บ๊ายบาย